สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เปิ้ลนะคะ เป็นผู้จัดการทีมขายค่ะ ทีม บี สาม อยู่ที่ ฟอร์ด นิวเอร่า เซล สาขาสมุทรปราการค่ะ แล้ววันนี้นะคะมีน้องๆมาอีกสองคนค่ะที่เป็นทีมเดียวกัน
มินค่ะ ที่ปรึกษาการขายทีม บี หนึ่ง ค่ะ
และ
สวัสดีครับ ผมตงครับ ทีมที่ปรึกษาการขายทีม บี หนึ่ง ครับ
ค่ะ
ครับผมอ่าแล้วก็มาถึง Ford Everest นะครับ มาพร้อมกับสมรรถนะที่ทรงพลังนะครับ แล้วก็ยังมีอ่าระบบความปลอดภัย และก็ความสะดวกสบายระดับพรีเมียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าในส่วนของ Lane Keeping นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัว Adaptive อ่า Cruise Control นะครับ ที่รักษาระยะห่างอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหลังคานะครับ ที่เป็นตัว Panoramic Moonroof นะครับ และสะดวกสบายมากกว่านะครับ ด้วยฝาท้ายเปิดอัตโนมัตินะครับ นี่ครับผม แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับ ก็จะมีเบาะไฟฟ้าด้วยพับเก็บอัตโนมัตินะครับ เวลาปิดก็ไม่ยากนะครับ กดปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ford Everest พร้อมสำหรับทุกวัน พร้อมสำหรับทุกการเดินทางครับ
Ford Ranger Raptor เกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์รถกระบะที่คุณเคยรู้จัก มาพร้อมกับขุมพลังไบเทอร์โบ และช่วงล่างระดับโลกอย่าง Fox Shock ค่ะ และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยอย่างการเตือนการขับขี่ออกนอกเลนระบบเบรกอัตโนมัติ และเตือนการชนด้านหน้าค่ะ เพื่อความปลอดภัยในทุกเส้นทางในแบบคุณค่ะ
และสามารถพบกับพวกเราทั้งสามคนนะคะ และสุดยอดนวัตกรรมดีๆแบบนี้ได้นะคะ ที่โชว์รูม ฟอร์ด นิวเอร่า เซล สาขาสมุทรปราการค่ะ พวกเรายินดีและเต็มใจให้บริการทุกท่านนะคะ ด้วยหัวใจบริการค่ะ ขอบคุณค่ะ